แล้วนี่คุณรู้ไหมเนี่ยว่าทีมวันนี้เขาจะลักพาตัวคุณไปไหนเนี่ย
ไปดูม้าไง
นะ มันเป็น
ไป เขาเรียกอะไรนะคอกม้าเหรอ สวน
มันเรียกว่าฟาร์มม้า
ฟาร์มม้าเออสวนม้า
อืม ชื่อมันคือ Northern Horse Park อยู่แถวแถวสนามบินนะ
อ่า
อืมซึ่งปกติเนี่ยถ้า คนเขาลงเครื่องมาแล้วส่วนใหญ่เขาก็แวะกันนะ
เหรอไม่ผมไม่เคยไปเลยวะ
อืม <laughs> ตอนชีวิตเราไปไหนกันเราสองคนไม่แทบจะไม่ไปไหน
เอาเหรอ เออม้าของของทีมนะชื่ออะไรนะ
จิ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 
ชิจิ
ก็คือวันนี้เราก็เดี๋ยวคงจะได้เจอจิจิแต่นี่คนนี้หาเจอตัวยากมากนะบอกให้นะ
จริงเหรอมันต้องเรียกเขาว่าอะไรจิต
วัน จิจิจิ
จิต
จิจิ
จีจี
ああ、チッチ。
จิต
จิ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 
チッチ知ってる。
เบอร์เจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อ อ่า
เขาเป็นผู้เล่นนะวันนี้โปรแกรมคร่าวๆก็คงบ่าไปชมฟาร์มม้า
อ่า
อาจจะมีขี่ม้าด้วย
โอ้โห
แล้วก็มีอาหารให้กินด้วยไม่จริงๆก็ต้องเล่าหลายๆคนฟังช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันจะอาจจะแมตช์มันน้อยลงแล้ว
อ่าใช่
เออมันก็อาจจะทำให้พอมีเวลาช่วงนี้ก็อาจจะต้องไปเจอพวกสปอนเซอร์บ้างนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในโอกาสที่อาจจะได้ไปเจอสปอนเซอร์ของทีม
อ่า อยู่มาตั้งนาน
อืมไม่เคยไปไหนกันเลยสองคน
ยังไม่เลย อ่ะเพิ่งจะได้ไปครั้งแรกครับ
อืม
รอดูว่าจะเป็นยังไง
เข้ามาสัมผัสแรกเป็นไงบ้างเนี่ยต่างต่างจากที่คิดไหม
ปกติก็ไม่ไม่ค่อยไม่เคยไปสุฟาร์มม้าด้วยสิ
อืม
ไม่รู้จะบอกไงแต่อากาศดีอากาศ ช่วงนี้กำลัง หนาวหนาว
เริ่มเย็น
เริ่มเย็นเริ่มเย็น
อืม เนื้อชิราโอ้ย ตัวท็อปเลย
ซื้อกลับบ้านได้ไหมล่ะ
ดูตรงแล้วหิวแล้ว
ถ้ากินอันนี้ก็คือกินสลัดก่อน
อืม
แล้วค่อยกิน
มีดมีด
กินหมู ทีหลัง
แต่จริงๆไอ้ pork chop เนี่ย จริงๆหากินยากเหมือนกันนะ
ผมชอบนะ
พี่ว่าที่นี่ส่วนใหญ่เขากินเนื้อกัน
อ่า
เมนูหมูมันเลยแบบไม่ค่อยมี
อืมอืม เออ
อือฮึ
ไม่ค่อยเห็น
ใช่มันจะไม่ค่อยเห็น ก็ถือว่าเป็นเมนูที่หากินยากเหมือนกัน
อืม
หมูฮอกไกโด
อืมใช่
โอ้เนียนเลย โอ้โห
น้ำซอสมันอร่อย
โอ้งั้นแสดงว่าเนียน เอ้ยนี่คุณมาถ่ายคนเดียวนี่นี่ตัวทีมงานนี่เขามากันกี่คนเนี่ยสี่ห้าคน
มาดูแลหน่อยดิโหปล่อยผมมาคนเดียวผมมาไม่ถูก
อ๋อ นี่เดี๋ยวเขากำลังจะพาคุณไปเจอเพื่อนร่วมทีม
จิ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 
นะ อืม
チッチ。
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันยังไงไม่เคยเจอกัน
友達จิ
友達。
ชิเมโตะ
จิ
チームメイト。
อัตตะโกโตไนเนี่ย
会ったことない。
ชิเมโตะ เมื่อกี้อิ่มไหม
ยังไม่อิ่มนะ
จริงเหรอ
จริงๆอร่อยนะผมอยากสั่งเพิ่มนะ <laughs> เกรงใจเขาเขาเลี้ยงนะ
อ๋อ
ไม่งั้นก็มากินคนมากินคนเดียวผมสั่งเบิ้ลแล้วเนี่ย
แต่หากินยากนะหมู
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อืม แต่ว่าจะเราจะต้องขับรถมาชั่วโมงหนึ่งเพื่อมากินหมู pork chop ที่นี่หรือว่าไง
ได้มันอร่อยอยู่คุ้มคุ้มคุ้ม
อ๋อขอบคุณ
แนะนำครับผมใคร เอ่อ อยากมาฟาร์มก็ มาลองกินดูครับ pork chop
เดี๋ยวไปจิจิก่อน เอ้ย จริงๆพี่บอกนะคนนี้เขาเจอตัวยากกว่าคุณอีกนะ
ビデオにして、ビデオにして。
คือถ้าแต้มบุญไม่สะสมไม่ถึงนี่คุณไม่มีทางที่เจอเขาเลยเนี่ย โอ้ teammate teammate
มา
はい、行きます。 One, two, three.
父久しぶり。
นี่ นี่คุณเป็น teammate กันขนาดไหนเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยเนี่ย ก็คือวันนี้ถ้าถ้าเราไม่มานี่เขาไม่ใส่ยูนิฟอร์มนะเออเดี๋ยว
จริงเหรอ
วันนี้เรามาก็เลยใส่ยูนิฟอร์ม
ขอให้เป็น
ให้เราถือถือ
อ่ามันจะกัดไหม
ไม่กัดมาไม่กัด นี่เขาเล่าให้ฟังว่าพอปีสองพันสิบห้าพอจิจิจะเข้ามาเนี่ยพวกโค้ชเนี่ยตกใจนะไม่นึกว่าจะมีนักบอล
จริงเหรอ อ่า
ต่างชาติเข้ามา
先輩。よろしくお願いします。
เดี๋ยวไปเจอตัวใหญ่นู้นนู่นเดี๋ยวเขาไปอยู่แถวนู้นเนี่ย
แค่นี้แค่นี้พอแล้ว
チッチは本当にボールとか蹴るから。
อ๋อจิจิเตะบอลได้นะ
จริงเหรอ
อืม เอางั้นเขาเป็นนักกีฬากับคุณได้ไงล่ะ
ลัคกี้ลัคกี้
すごい。
บ๊ายบาย またね。
อืม อืม ใหญ่กว่าที่คิดไหม
ภาพจำเกี่ยวกับม้าผมไม่มีเลย
โอ้ ไอ้ถ้าเป็นไอ้ตัวนี้กล้าให้อาหาร
โอ้ เอา โอ้พี่ดูน่องมันอีกตรงนี้ถ้ามันถีบทีนะ
ก็น่าจะไม่รอดนะ จริงๆเราเราเรากลับมานี่ความทรงจำล่าสุดนี้ไม่ค่อยดีนะ
ทำไม
กินกันซะแล้ว
อ๋อ พวกเขามันต่อ
แล้วมืดด้วยนะแล้วมืดด้วยนะโอ้โหมันแอบดูเราอยู่เฮ้ยมันแอบดูเรา กล้าจับไหม กล้าจับไหม มันอารมณ์ดีป่าวะ เด็กเขาเด็กเขายังไม่กุไม่ตื่นเลย ไปไปโชคดี เฮ้ยเขา
เนี่ยเสียวเสียว
โอ้โหขึ้นไปแล้วมันสูงกันนะ
มันโยกไงข้างบน
เออ ไป
ไอ้เหี้ยอะไร มีความทรงจำ
ฮะ
มีความทรงจำกับเอ่อ ไม้เฮียน่าน่าทำท่านี้ป่ะ
แต่คุณส่งเอาเราเอารูปกลางรูปไปดูหน่อย
チェックさんちょっと見せてもらっていいですか？
อืม
โอ้ โคตรเก่ง
เจ๊โคบิบิตต่อ สิบดอก เอาเขาถือว่าเขาสอนเราแล้วเลย
โอ้
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เหมือนเดิม
すごいね。 Eighty, eighty. うわあ、はい、まだハイスコア。
เป็นไงมั่งนี่คุณ
ฮะ
วันนี้เข้ามาเขาเรียกอะไรนะ มาดูฟาร์มม้าหนึ่งในสปอนเซอร์ของทีมนะ ที่ Northern Horse Park สองสามชั่วโมงที่ทำกิจกรรมเป็นไงบ้างทั้งขี่มงขี่ม้า
จริงๆก็ ตอนแรกก็รู้สึกว่าก่อนมาก็เฉยๆนะแต่พอมาจริงๆแล้วรู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ ยิ่งสำหรับใครที่แบบว่ามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ น่าจะชอบแบบมาพาลูกเอ่อ ลูกหลานมาเนาะเด็กๆอะไรเงี้ยมาขี่ม้ามีกิจกรรมเยอะมากมีขี่ม้า แล้วก็ เหมือนกับมีอย่างอื่นด้วยเมื่อกี้ผมไปยิงธนูไปยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีหลายๆอย่างเลย แล้วก็มีร้านอาหารด้วยอร่อยมาก แนะนำเลย pork chop เมื่อกี้เพิ่งกินไป สำหรับใครที่อ่า ไม่รู้จะเขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้จะไปไหนอีกตรงอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเนาะ
ก็ จริงๆพี่ว่าเดี๋ยวพอหน้าหนาวอะคนไทยก็จะมากันเยอะมากขึ้นมันก็น่าจะเป็นเป้าหมายแรกที่
ที่แบบ เออเออใช่ใช่คือเขามาปกติหรือคือผมผมเขามาปกติอยู่แล้วป่ะหรือผม <laughs> ไม่รู้ ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะครับอันนี้
ก็ก็มาก็ก็เป็นเป้าหมายแรกที่อยู่ใกล้สนามบินถ้าลงเครื่องมาก็มาได้เลย
อ่า ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณสถานที่ด้วยครับ Northern
ฮอส
Horse Park Horse Park